เมื่อทำความดีน้อยแล้วผลที่จะได้รับมันก็น้อยคือความสุขความสบายเนะี่ยมันก็มีน้อยดังนั้นนะคนเราเนะ่ยมันจึงมีความสุขมีความทุกข์ยิ่งกว่ากันย้อนกว่ากันไม่เหมือนกันนะ่ะผู้ที่ไม่ประมาทตั้งใจ ฝึกใจของสนให้เป็นบุญเป็นกุศลเมื่อใจเป็นบุญกุศลแล้วมันก็สแสวงหาทำแต่บุญเป็นอย่างนั้นอย่างว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีใจเป็นใหญ่สำเร็จแล้วด้วยใจดังนั้นนะ่ะผ <c oughs> ู้แสวงหาบุญกุศลนี่สแสดงว่าจิตใจมันเป็นบุญ จิตใจมันเป็นกุศลเป็นทุนติดตัวมาให้บุญกุศลอันนี้กับนดนจิตดนใจให้ชอบทำบุญสืบต่อบุญของตัวที่ทำมาแล้วนั้นมันมีขอบเขตมันหมดเป็นผู้มีปัญญาก็รู้อย่างนี้แหละจึงได้สั่งสมบุญใหม่เพิ่มเติมเข้าไปอีก ให้มันมากขึ้นไปโดยลำดับบุญเก่านั้นมันหมดเป็นนะเหมือนอย่างเงินทองที่เรามีอยู่นั่นแหละถ้าเราไม่หาเพิ่มเติมเราใช้ไปก็หมดไปหมดไปดังนั้นเงินทองจอะเป็นจึงต้องหาอยู่เรื่อยพราะมันหมดเป็นไอ้บุญนี่ก็เหมือนกันอย่างนั้นแหละบุญที่เราทำมาแต่ก่อนมันมาให้ผล ให้ผลไปให้ผลไปมันก็หมดไปหมดไปอเป็นอย่างนั้นถ้าอุปมาอย่างหนึ่งก็เหมือนหนึงอาหารที่เรารับประทานเข้าไปไปธาตุย่อยส่วนละเอียดจะไปเลี้ยงร่างกายไปธาตุมันย่อยไปย่อยไปมันก็หัวใจนีมันก็ฉีดอ,อาหารนี่ไปเลี้ยงร่างกาย ทุกส่วนเลยร่างกายนี้มันจึงเป็นอยู่ได้ท่านพอไฟธาตุมันย่อยอาหารหมดแล้วมันไม่มีอาหารจะไปบำรุงมันอีกแล้วมันก็หิวขึ้นมาถ้าไม่ได้รับประทานก็ไปมันก็กระวนกระวายเป็นทุกข์เดือดร้อนข้อนี้ฉั้นใดก็อย่างนั้นเนี่ย ผู้ที่อาศัยบุญเก่าไม่สร้างบุญใหม่เพิ่มเติมอย่างนี้เมื่อบุญเก่าหมดลงเอาบุญใหม่ก็ไม่มีชีวิตนี้ก็เป็นทุกข์แล้ววัานี้ไม่มีบุญไปได้นนพึ่งไม่มีบุญอำนวยความสุขให้เช่นนี้มันก็เป็นทุกข์แล้วดังที่พระศัสดาทรงจัด ทุกขติภูมิไว้ถึงสี่ภูมินั่ะก็เพราะมนุษย์เรานี่แหละประมาทไม่ตั้งใจทำบุญกุศลให้มากพอทำก็ทำแต่นิดนิดหน่อยหน่อยไม่เอาจริงเอาจังอย่างนี้นะขั้นตายลงแล้วจะไปสวรรค์ก็ไม่ได้จะมาเกิดเป็นคนก็ไม่ไม่ได้เพราะบุญน้อย ถ้าเธอได้เกิดไปเป็นเปรตเป็นสัตว์เดรัจฉานอะไรไปอย่างนั้นก็ได้เสวยทุกยากลำบากยิ่งกว่ามนุษย์อีกอย่าไปเข้าใจว่าคนนะจะไม่ได้ไปเกิดในกำเนิดเดรัจฉานนะไปถ้าไม่มีคุณธรรมอันเป็นกุศลมากพอสมควรแล้วจะมาเกิดเป็นคนอีกยากขอให้เข้าใจอย่างนี้ก็แล้วกัน ไม่ใช่ว่าการเกิดเป็นคนนี่มีบุญพอดีพอไรนี่ก็เกิดได้ไม่ใช่นะยิยงอยู่คนที่กระจอกวอก้อยนั่นน่ะ,ะเขาก็มีบุญน้อยเนี่ยเกิดมาแล้วอ,อายะร่างกายไม่ครบถ้วนไม่สมบูรณ์สติปัญญาอันใดก็ไม่มีนั่นคนบุญน้อยน่ะดูเอาเป็นอย่างนั้นแหละ,ะตั้งแต่ชาติก่อนมัวเมาประมาทอยู่ มีแต่เล่นมีแต่สนุกสนานไม่คิดไม่เชื่อบุญไม่เชื่อบาปไม่เชื่อกร,รมไม่เชื่อผลของกรรมืร่อความชีวิตของคนเราเนี่ยถ้าไม่ทำดีก็ทำชั่วมันจะอยู่เฉยๆไม่ได้เลยทีนี้เมื่อบคุคคลไม่สนใจเรื่องกร,รมดีกร,รมชั่วแล้ว ไอ้กิเลสในหัวใจน่นนะมันว่าจะจูงให้ไปทําชั่วมากกว่าทำดีเนี่ยจิตใจที่ไม่ได้ฝึกฝนอบรมเป็นอย่างนั้นนะถูกกิเลสมันจูงไปทางชั่วนั่นแหละมากกว่าทางดีจิตใจที่ได้อบรมได้รับการสดับตรับังคําสอนของพระพุทธเจ้าเราอย่างนี้มันตื่นตัวมันรู้ว่าทาดีได้ดีจริงทําชั่วได้ชั่วจริง มันรู้ขึ้นมาอย่างนี้แล้วมันจึงได้เว้นจากกรรมอันชั่ววันนี้เลือกเพ้นทำแต่กรรมมันดีใส่ตัวเองเมื่อยังไม่รู้ว่าทำกรรมดีนี่ทำอย่างไรหนอ่อยนี้ก็ฟังกับศึกษาใจถามท่านผู้รู้เข้าไปความจริงเนี่ยมันรู้กันอยู่ทุกคนและชาวพุทธนะคำว่าทำดีก็ให้ทานรักษาศีล วหาพระภาวนานั่นเรียกว่าทำดีทำกรรมดีนี่มันจะยากอะไรอะ่ะทำกรรมชั่วมันก็กลงกันข้ามเลยเมื่อบุคคลไม่ให้ทานแล้วมันก็ไปโลภไปแยง้งไปชิงเอาสมบัติผู้อื่นมาเป็นของตนเมื่อบุคคลไม่รักษาศีลแล้วมันก็ไปเที่ยวเวียดเวียนผู้อื่นและตัดอื่นให้เป็นทุกข์เดือดร้อนเมื่อบุคคลไม่ภาวนา ไม่ทําใจสงบระงับแล้วมันก็ดความหลงเข้าครอบงำจิตใจเห็นผิดเป็นชอบไปเห็นว่าทําบุญไม่ได้บุญทําบาปไม่ได้บาปไปนี่ความหลงเข้าครอบงำแล้วมันมันเกิดความเห็นผิดไปอย่างนั้นเรื่องมันนะ่ะเห็นว่าบุญไม่มีบาปไม่มีเมื่อเป็นเช่นนี้มันก็ไม่ทําไม่ไม่ทําบุญแล้ว ทำไปทำไมทำไปแล้วมันไม่ได้ผลอะไรมันเห็นไปอย่างนั้นนี่ไอ้คนที่ไปทำบุญน่ะนนนเห็นว่าบาปไม่มีอย่างนี้มันไม่ทำสิ่งที่เป็นบาปมันก็ถือว่าไม่เป็นบาปมันก็ทำไปตามใจชอบของมันก็เป็นอย่างนี้แหละความหลงน่ะอันมนุษย์ที่มันเบียดเบียนผู้อื่นไปเที่ยวยี้ล้นหลอกลวงชอ่อกง เอาสมบัติผู้อื่นมาเป็นของตนโมนี่ก็เพราะมันหลงเข้าใจผิดอย่างว่านี่หนละมันเข้าใจว่าการกระท,ทําเช่นนั้นมันจะมีไม่มีผลตอบสนองอย่างนี้นะนี่ให้กลัวต่อความหลงอันนี้ไว้เสมอชาวพุทธทั้งหลายนะ่ะก็เมื่อเกิดความเข้าใจผิดแล้วมันก็ทําผิดพูดผิดไปยากที่คนอื่นจะมา ตักเตือนให้รู้สึกตัวได้เพราะว่าคนนี่อายุมากเข้ามาเป็นพ่อเป็นแม่ของคนมาแล้วมันทิฏฐิมานะอันใดมันก็สูงขึ้นไปตามกันอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นน่ะอย่าพากันนิ่งนอนใจภาวนาแล้วเราต้องพิจารณาเรื่องบุญเรื่องบาปนี่ให้มันแจม่มแจ้งอย่าไปนึกว่าอืง่ายนิดเดียว เรื่องบุญเรื่องบาปไม่ใช่มันจะเป็นของอยากอะไรเ,เข้าใจผิดแบบนั้น,นก็เพราะคนไม่รู้แจ้งในบุญในบาปนี่แหละมันจึงละบาปไม่ได้แล้วก็ทําบุญไม่ได้อืมผู้รู้แจ้งในบาปมันก็ละบาปได้เลยว่าสิ่งนี้เป็นบาปมันก็ไม่ทําไม่พูดแล้วอืมก็เพราะมันรู้แล้วนี่ อันบางคนไม่ไม่เอาใจใส่ซะเลยนะเรื่องบาปเรื่องกรรมเรื่องเว้นว่าจะเจอบาปก็ทำบาปไปไม่ไม่ได้นึกว่ามันจะตามสนองให้เป็นทุกข์นี่อันอย่างนี้แหละคนส่วนมากอันที่มันทำบาปกันอยู่นั่นนะไอ้ผู้เว้นจากบาปได้เพราะภาวนาพิจารณาเห็นตัวบาปอยู่ด้วยตนเองเลยทีเดียวอื ตัวบาป,ปก็ตัวโลภตัวโกรธตัวหลงอาจจะไปหายากอะไรตัวบาปนั่นเองเมื่อจิตมันคิดโลภขึ้นมาอยากได้ของผู้เอาเป็นของตนนั่นแหละตัวบาปมันเกิดขึ้นแล้วพอจิตมันคิดโกรธใครต่อใครขึ้นมานั่นตัวบาปมันเกิดขึ้นแล้วพอ,อจิตมันคิดแหนผิดเป็นชอบไปดังกล่าวมาแล้วนั่นน่ะนั่นก็นตัวบาป พอมันเห็นผิดอย่างนั้นเน้วมันไม่กลัวที่บาปมันทําบาปได้อะนั่นแหละที่มันทําบาปทําความชั่วได้อยู่นี่ก็เพราะมันหลงมันไม่รู้แจ้งในบาปนั้นผู้ที่เว้นจากบาปได้ก็เพราะภาวนารู้แจ้งในบาปนั้นตามเป็นจริงมันเป็นอย่างนั้นดังนั้นเนี่ยพระธรรมคำสองพระพุทธเจ้าจึงทรงตรัสว่าสันติโก ผู้ปฏิบัติย่อมรู้เองเห็นเองใครจะรู้ให้ใครไม่ได้เลยอันนี้ต่างคนต่างปฏิบัติใจตัวเองทำใจของตนให้สงบระง,งับลงไปแล้วมันต้องมองเห็นทะลุผู้ป่งไปเลยเรื่องบาปบุญคุณโทษนี่นะตลอดถึงอริยสัจตนตี่แหละมันก็มองเห็นได้ มองเห็นทุกข์เห็นภยยัยในสงสารนี่ได้แล้วเมื่อใจสงบลงแล้วนะเห็นจริงๆเลยข้อนี้ผู้ใดปฏิบัติจึงจะรู้ได้ผู้ใดทำใจสงบลงไปแล้วก็รู้ได้เลยเอ๊ะความทุกข์นี่มันอะไรบ้างน้องเนี่ยก็มันดำลิด,ดูแล้วมันก็รู้ความแก่ก็เป็นทุกข์ความเจ็บก็เป็นทุกข์ความตายก็เป็นทุกข ความเกิดก็เป็นทุกข์ทว่าจริงๆแล้วนะไม่ทุกข์อย่างไรนอนอยู่ในท้องแม่ถึงเก้าเดือนแทนแสนทุกข์แสนลำบากไม่เห็นแสงพระอาทิตย์แสงพระจันทร์อะไรเลยอย่างนี้แหลยเราเกิดมาแล้วก็มาช่วยตัวเองไม่ได้พ่อแม่ต้องบวบปางงมเอาทุกอย่างเลย แต่ขี้เยี่ยวอย่างนี้ก็ยังไม่ไม,ไม่รู้จักเลยเป็นภาระาของแม่และส่วนมากจะต้องชำระละ้างความรักลูกนะถึงขนาดนั้นแหละถ้าหากว่าเป็นอยากอื่นแล้วนี่มันจะโยนทิ้งไปเลยไม่เอาแล้วแต่นี่เป็นลูกเกิดจากในไส้ของตัวเอง มันถึงได้ทนุทันหนอมแม้ว่าจะโศก,โกทกภพอย่างไรก็อดกั้นทนทานทนุทนนันหอมไปอยู่อย่างนั้นน,ะนั่นแหละไอ้ชาติความเกิดไม่ใช่เป็นทุกแต่เราผู้เดียวพ่อแม่พี่น้องก็เป็นทุกข์ด้วยอย่างนี้แล้วการภาวนาแล้วก็ให้เห็นทุกข์อย่างนี้แหละบางคนว่าเอาเมื่อ เมื่อทําใจสงบลงแล้วจะให้ทําอย่างไรต่อครว่าอ,อ๋อครพิจารณาในเรื่องของชีวิตนี่แหละจะพิพารณาอะไรหรอเพราะจิตมันยังหวงอยู่ขันห้านี่ยมันไม่ยอมปล่อยไม่ยอมวางก็เพราะมันไม่เห็นทุกข์นั่นแหละมันไม่เบื่อหน่ายในทุกข์นั่นแหละทุกข์น่ะมันมันมีมันเกิดขึ้นจากไหนทุกข์นั่นมันก็คือขันห้านี่เองเนี่ย เกิดขึ้นที่ขันห้านี่ทำไมมันยังเกิดขึ้นก็เพราะขันห้ามันไม่เที่ยงขันหน้าไม่เที่ยงแล้วมันก็แปลพวนไปมันก็ทนได้ยากลำบากจิตจิตที่ไปอาศัยอยู่ในขันห้านี่มันรับรู้อะรับรู้ความแปรปวนของขันห้านี้เมื่อมันไม่รู้เท่ามันจึงเป็นทุกข์กว่านี้นะจิตเนี่ยกระวลกระวายเดือดร้อนอ่า ปวดหัวก็ามากระเดือดร้อนใจปวดท้องก็เดือดร้อนใจปวดแข้งปวดขาก็เดือดร้อนใจปวดเจ็บตรงไหนก็มันก็ไปเจ็บที่ใจนั่นแหละแต่ร่างกายนี่มันไม่ว่าอะไรนะใจทั้งหากเป็นผู้รับรู้ความแปรปรวนของร่างกายนี่เ,เมื่อเมื่อจิตไม่รู้เท่า กายก็เป็นทุกข์จิตก็เป็นทุกข์ที่นี่นะให้เข้าใจเมื่อจิตรู้เท่ากายตามเป็นจริงไม่ถือมั่นว่าเป็นเราเป็นของขอเราเมื่อไม่ถือมั่นว่าเป็นของเราทุกข์ก็ไม่ใช่ของเราอีนี้ถึงแม้ว่ามันจะสัมผัสกับความทุกข์อยู่แต่จิตนี้มันก็รู้ว่าทุกข์ไม่ใช่ของเราเรื่องของขันห้าต่างหานี่เนี่ยจึงเรียกว่ารู้เท่าทุกข เมื่อรู้อย่างนี้แล้วก็อดทนนะอดกั้นทนทาน,ทนไ,มไม่ไม่วันไว้ตัวทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นในกายเหตุะฉะนั้นะ่ะพระศาสดาจึงรับสั่งพระอานนท์ตอนที่วันเสด็จเดินทางไปเมืองกุติณราจะไปปริิพาิระหว่างทางดูก่อนอานอนท์เราลำบากกาย จงปูผ้าปูนอนลงที่นี้เราจะพักผ่อนร่างกายพระองค์ไม่ได้ว่าลำบากใจนะพระองค์ทรงรับสั่งพระอานนท์ว่าเราลำลำบากกายแต่ใจของพระองค์ไม่ลำบากไม่เดือดร้อนต้องสันนิษฐานอย่างนี้รู้เท่าแล้วพระองค์ปรงตกลงทุกอย่างแล้วเนี่ย มาเนี่เมื่อรู้เมื่อรู้แจ้งในทุกเราก็จะต้องรู้รู้เหตุมันพร้อมาเนี่ถ้าไม่รู้เหตุแห่งทุกข์จิตมันก็ไปยึดไปสร้างเหตุแห่งทุกข์ขึ้นมาจิตก็เป็นทุกข์อยู่ร่ําไปไม่ใช่ทุกข์แต่ร่างกายแล้วมัเนีนะเป็นอย่างนั้นก็พระพุทธเจ้ายัางตรัสว่าตัณหาแหลเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ก็ลองสังเกตดูนะ เวลาเจ็บใข้ได้ป่วยอย่างรุนแรงขึ้นมนีตัณหาความอยากให้โรคไัรไข้เจ็บในร่างกายนี้มันหายเนะี่ยมันเกิดขึ้นแล้วทำอย่างไรเนาะะร่างกายนี้จึงจะหายเจ็บหายป่วยเนี่ยนั่นแหละความอยากแหละนั่นนะคือตัณหา อยากให้ร่างกายหายเจ็บหายป่วยทีนี้เมื่อเมื่อมันไม่หายตามความดำริ่แล้วก็เป็นทุกข์ใจแล้วเดือดร้อนกระวนกระวายทั้งกลัวตายก็กลัวตายทั้งสเสวยทุกเวทนาก็สเสวยอ่าอย่างนี้นะนี่แหละตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกทุกข์ใจนะ,ะแล้วทีนี้ตัณหาที่ มันพอใจในกามคุณเมถุนสังโยคอะไรหมดนั่นอ่ะอันนั้นเทียบว,ว่าตัณหาเมื่อเวลายังมีกำลังเลี้ยวแรงดีอยู่เป็นอย่างนั้นทีนี้เมื่อเจ็บหนักของแล้เอาตัณหาอีกป่ะเพศหนึ่งเกิดขึ้นมาตัณหายังให้ร่างกายในหายโรคหายไฟทีนี้เมื่อมาระงับความอยากอันนี้นะเห็นแจ้งว่าขันห้านี่ มันบังคับไปได้ไม่พิมพ์ในตามใจหวังเมื่อมันมีบัตดแปลพวนไปแล้วไม่มีใครจะมาต้านทานได้ดังนั้นนะเราต้องระงังบความอยากเฉลยอยากอยาก่าพยายามให้มันหายอย่าอยากให้มันตายให้อยู่ระหว่างกลางแล้วแต่มันจะหายแล้วแต่มันจะตาย แต่ถ้าหากว่าเราทำจิตให้เป็นกลางได้อย่างนี้ตัณหาเนะ่ยมันก็ระงับลงจิตนี้ก็ไม่เป็นทุกข์ทุกแต่ร่างกายทุกแต่ขันห้าเฉยๆทุกเพราะอะไรเพราะมันทนอยู่ได้ยากทนอยู่ไม่ได้มันแปลปรนไปอยู่อย่างนั้นขันหน้านี่เนี่ยท่านเรียกว่าทุกขลักษณะลักษณะแห่งความทุกข์ของขันห้า บันนี้จิตตั้งมั่นอยู่ด้วยดีบันนี้นะจิตไม่วันไว้วันนี้จิตจึงงว่เป็นทุกข์นี่ถ้าจิตวันไวจิตก็เป็นทุกข์แต่อย่างนั้นเพราะฉะนั้นนะให้เพึ่งพากันเข้าใจอันนี้ละเหตุแห่งทุกข์นะอย่าไปพิจารณาให้ให้ห่างไกลออกไปปัญหาอยากได้เงินอยากได้ทองเข้าของอะไรพวกนั้น ยิงโย่มันก็เป็นเดตุที่เกิดทุกข์ริงนะ่อันมูนั้นนะแต่เมื่อเราละตัณหาประเภทเหล่านั้นได้แล้ววันนี้มันยังมีตัณหาที่ผูกพันอยู่กับขันห้านี่เวลาขันห้าวิบัติแปลรวนลงอยู่นี่มันอยากให้ขันห่านี่ไม่ไม่อยากให้มันแตกมันดับอยากให้มันมีกําลังเลี้ยวแรงดีนี่เราต้องมาคํานึงถึงตัณหาประเภทนี้ด้วย ต้องกำหนดละปัญหาเหล่านี้ให้ได้แล้วทุกทางใจมันก็จะไม่ไม่หนักหนาถึงว่ามันมีอยู่ก็เบาลงเป็นความจริงนะบางคนอนะ่ะเจ็บไข้ได้ป่วยลงร้องควนคางหาาหมอหอกหาพ่อหาแม่หาพี่หาน้องอะไร อย่างนี้อยากให้หมอหรือว่าอยากให้พ่อแม่พี่น้องมาช่วยรักษาพยาบาลให้ตนหายเจ็บหายป่วยอะไรหมูเนี่ยนั่นแหละจึงได้ชื่อว่าผู้นั้นตกเป็นทาสแห่งตัณหาแล้วมันก็มีแต่ความทุกข์ใจเท่านั้นแหละทุกเรื่อยไปจนวันสิ้นลมหายใจเข้าออกนั่น เมื่อสิ้นลมหายใจก็ออกแล้วก็ยังหอบเอาทุกติดตามไปสู่โลกหน้านั่นอีกมันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นนะให้พากันรู้จักตัณหาเมื่อแยกแยะออกให้ฟังแล้วก็เป็นอย่างนี้แหละพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเมื่อดับตัณหาได้ทุกข์ก็ดับไปหมด ดับตัณหาได้มากเท่าใดน้อยเท่าใดทุกประดับไปเท่านั้นหมายเอาทุกทางใจมันเมื่อใจไม่ไม่เกิดอีกแล้วอย่างนี้ไอ้กายก็หมดหมดทุกขกันเพราะมันไม่มีกายแล้วไม่มีขันห้าแล้วมันจะมันจะมีทุกข์มาจากไหนขันห้ามันไม่มีนี่นั่นแหละเมื่อจิตใจไม่อยากแล้วหมดความอยากความหิวแล้ว ใจนี่มันก็ไม่เกิดอีกนะท่านก็เรียกว่าเข้าถูนิพพานนั่นแหละท่านจึงกล่าวว่าเมื่อดับตัณหาได้สิ้นเชิงทุกข์ก็ดับไปหมดไอการที่เราจะมีอุบายมาละตัณหาได้ในที่มันไม่ใช่ง่ายนักทีเนี้ยนั่นแหละเราต้องอาศัยข้อวัดปฏิบัติตามที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำสั่งสอนไว้ ู้เป็นคเรหัดก,ก็ให้ทานรักษาศีลวังธรรมเจริญสมาธิภาวนาไปประกอบข้อปฏิบัติทั้งสามประการนี้ให้พรอ้อมกันไปอย่างนี้แล้วมันจะทำตัณหานี่ให้เบาบางลงไปเรื่อยๆเมื่อตัณหาเบาบางจากดวงกิตนี่ไปแล้วดวงกิตนี่ก็ บรรเทาทุกไปเรื่อยๆทุกทางจิตใจนี่ก็เบาไปเรื่อยๆข้อนี้ผู้ปฏิบัติจะรู้เองเห็นเองขึ้นมาใครไม่ปฏิบัติไม่รู้หรอกเพราะฉะนั้นต้องลงมือปฏิบัติจึงจะรู้ได้ก็เช่นอย่างว่าเมื่อเมื่อบุคคลมีศรัทธาทำบุญบริจาคทาน ไปตามกำลังความสามารถเท่าที่ตนจะทำได้อย่างนี้นะมันก็ทำให้ความอยากในหัวใจนั้นเบาลงมความอยากเหลือลอ้นพ้นประมาณอยากร่ำอยากรวยเห็นคนอื่นเขาร่ำรวยก็อยากรวยกับเขาแต่บุญของตนมีน้อยอย่างนี้นะเมื่อมารู้ตัวอย่างนี้แล้วว่า คนมีบุญน้อยจะไปอยากทะเยอทะยานดิ้นรนสักเท่าไรแสวงหาสักเท่าไรมันก็ไม่รวยเหมือนเขาผู้เขามีบุญที่ได้ทำมาแต่ก่อนบุญนั่นมาส่มหนุนส่งเอาเขาถึงได้ร่ำรวยอันบุคคลผู้ไม่มีบุญกุศลที่ทำมาแต่ก่อนแล้วมีกันน้อยมาหาเงินทองเข้าของในปัจจุบันนี่นะ มันก็พอแต่ว่าเลี้ยงอัถภาพไปประทังชีวิตไปเท่านั้นเลยจะให้มันร่ำรวยขึ้นได้สวยความสุขความสบายไม่กำฝนทนแดดอะไรอย่างคนเขามีบุญนะมันไม่ได้เลยเราก็เห็นกันอยู่ทุกคนนี่นะพวกที่เป็นชาวนาชาวสวนหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน ามงานกมผลทนแดดวันนั้นเวลาไปขายเข้าได้เงินไม่กี่บาทอย่างนี้แหละไอพ้พวกพ่อค้าคนกลางเนะี่ยมันก็กดราคาเอามันซื้อถูกแล้วไปขายแพงบะนี่พ่อค้าเนี่ยมันรวยบะนี่ม,มันร่ำรวยขึ้นมาถ้าเขาไม่กดราคาเขามีทุนนี่เขาซื้อไว้มากๆเข้าไป เวลาเข้านั้นมันเกิดมีราคาแพงขึ้นมาอย่างนี้เขาขายออกไปเขาก็ได้กําไรงามๆเขาก็รวยขึ้นไอ๋เราที่เป็นชาวนานี่ไม่มีทางรวยกันแล้ววะนะเพอแต่ได้ใช้จ่ายไปบางรายก็ติดหนี้เขาพลุงพลังพอข้าวงอกงามไอ้พอเก็บเกี่ยวเสร็จเขาก็มาแบ่งเอาค่านี้ เหลืออยู่ไม่กี่เท่าไรอันนี้ให้มันสมควรที่จะคิดดูนะคิดถึงตัวของเราทุกคนนะ่ะเพราะอะไรมันจึงเป็นอย่างนี้นน,นั่นแหละก็ให้รู้ตามคำสอนของพระเทเจ้านะ่ะพระไตรชาติก่อนนั้นตนได้ทำบุญกุศลมาน้อยมันถึงเป็นอย่างนี้ถ้าไม่ต้องอาศัยบุญกุศลแล้วนะทุกคนมันก็รวยหมดสิ หรือว่าจนก็จนเหมือนกันหมดมันเป็นอย่างนั้นอันนี้ทำไมผู้รวยรวยเต็มที่ผู้จนจนเต็มที่ก็เพราะการกระทำความดีมันยิ่งมันหย่อนกว่ากันนั่นแหละดังนั้นผู้ใดตื่นตัวได้ก็รีบทำความดีให้มากๆเข้าไปอย่างนี้แล้วชาติต่อไปมันก็สูงขึ้นในชะีวิตนี่นะมันเป็นอย่างนั้น แต่อย่าไปทำแต่ทานอย่างเดียวนะต้องรักษาศีลด้วยต้องพยายามรักษาศีลในบริสุทธิ์ด้วยต้องไหวพระต้องภาวนาพุทธโธเข้าไปรละลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เอาเป็นที่พึ่งไปอย่างนี้นะก็เราก็จะได้ชื่อว่าเรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้นะไม่เป็นหมันเราก็สะสมบุญกุศลไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะหมดลมหายใจเข้าออกภาวนาปงสังขารลงไหนๆมันก็จะตายอยู่แล้วจะไปถือไว้ทำไมอะภาวนาพุทโธปงมันลงมันเจ็บมันปวดมันร้อนมันหนาวอะไรก็่าไปวันไหวหัดอดหัดทนเอาให้ใจตั้งมั่นอยู่ในพุทโธเรืร่อยไปอย่างนี้นะเมื่อเมื่อทำได้อย่างนี้อ่ะ มันก็เอาชนะทุกทางใจได้มันเป็นอย่างนั้นไม่ไม่มากก็น้อยน่ะทุกจะเบาบางลงไปแต่ผู้ใดไม่ภาวนาไม่อดทนต่อความทุกข์ความยากแ่างว่านั้นใจมันก็เลื่อนลอยเลยเพราะว่าเจ็บไข้ได้ป่วยนิดหน่อยก็เอาแล้วฮะน,นี่เดือดร้อนใจร้ายใจกระวนกระวาย ผู้ที่ภาวนาได้อดทนต่อความเจ็บความปวดในขณะนั่งภาวนาอยู่อย่างนี้นะนั่งไปหัดอดทนไปวันนี้บ้างวันต่อไปก็นั่งไปเรื่อยอดไปเรื่อยทนไปเรื่อยมันก็ได้นานที่นั่งไปมันเคยชินเนี่ยเราอดเราทนถ้าไม่เหลือไม่สัยจริงไม่ออกการนั่งสมาธิภาวนานี่นะ อันนี้แหละเป็นโอวาทคำสอนของเ,เจ้าเพราะฉะนั้นนะเมื่อพากันได้ยินได้ฟังแลว้วจงเอาไปคิดไปตรองถ้าเห็นว่าเป็นทางพ้นทุกข์พ้นภัยได้จริงๆขอให้พากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัติตามก็จะได้ประสบความสุขความเจริญดังแสดงมาขอจบลงเพียงเท่านี้